เคยแต่แต่งเพื่อให้จำแต่คันนี้ลูกค้ามาให้เราแต่งเพื่อให้ลืม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน เสร็จเรียบร้อยสักทีนะครับกับ 350Z นะครับที่เข้ามาแก้ งานชุดแต่งทั้งคันนะครับ พร้อมเปลี่ยนสีใหม่จากเดิมเป็นสีฟ้านะครับ เป็นสีส้มแลมโบตรงรุ่นตรงเบอร์นะครับผม ผสมจากสูตรของ Lamborghini แท้เลยนะครับ รถคันนี้ story น่าสนใจครับ ปกติอู่เราเนี่ย จะเคยทำแต่รถที่มีคุณค่าทางจิตใจที่ลูกค้าอยากจะทำไว้เพื่อดูต่างหน้าคนที่รักหรือจะทำเก็บไว้เพื่อเป็นความทรงจำนะครับ แต่คันนี้ตรงกันข้ามครับ เป็นรถที่ลูกค้าเนี่ยอยากจะทำเพื่อให้ลืมภาพเก่านะครับ เลยเอามาให้เราทำให้จำรถตัวเองไม่ได้นั่นเองนะครับ เราก็เลยทำการแต่งให้เป็นสีใหม่นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนทำชุดแต่งต่างๆ ที่เคยไม่เรียบร้อยให้มันกลับมาสวยงามแบบนี้นะครับ ซึ่งก็คือเป็นอีกหนึ่ง story ที่แตกต่างจากลูกค้าทั่วไปนะครับ แต่ลูกค้ามาเห็นรถแล้วเขาก็บอกว่านี่แหละคือ สิ่งที่เขาอะบอกว่ามันควรจะเป็นกับรถคันนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ รถไม่เรียบร้อยเลยนะครับ สภาพก็ดูไม่ค่อยสวย ทีนี้พอเราทำให้ใหม่เนี่ย ก็คือกลายเป็นรถคันใหม่เลยนะครับ ที่ลูกค้าเขารู้สึกว่ามันอยู่ในสภาพที่มันควรจะเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกแล้วนะครับ และนี่คือค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับคนที่เลือกอู่ผิดนะครับผม ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเลือกอู่ที่ถูกแต่แรก เราก็จะได้งานอย่างนี้แต่แรกไม่ต้องมาเสียเงินซ้ำไปซ้ำมานะครับ ก็เลยอยากจะเอาเป็นทั้ง story แล้วก็เป็น case study ให้เพื่อนๆที่ กำลังจะตัดสินใจทำอู่นะครับ อย่าเลือกอู่ที่ราคาถูก หรือว่าแค่แบบว่ามองผิวเผินนะครับ อยากจะให้เลือกอู่ที่คุณภาพ แล้วก็มีผลงานและรีวิวจริงที่เชื่อถือได้นะครับ ลูกค้าจะได้เสียเงินกันรอบเดียวแล้วก็ใช้ได้ยาวๆนะครับ แบบรถคันนี้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันต่อนะครับ รถคันนี้เราทำอะไรให้ไปบ้าง รถคันนี้ตอนแรกที่มาเนี่ยร่องไฟห่างนะครับ ตอนนี้เราทำการแก้ให้ใหม่เพื่อนๆดูนะครับ นิ้วสอดไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ แต่ก่อนหน้านี้นี่คือนิ้วคือเอาล้วงเข้าไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมแก้ให้ใหม่เนี่ยไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ แล้วก็ชิ้นงานจะผุพองขึ้นมาหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราทำการขูดลอก เนื้อไฟเบอร์ที่มีปัญหาออกแล้วก็หล่อขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เลยจบปัญหาที่ว่าแล้วนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ตะแกรงต่างๆนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ จะมีบางจุดที่เขาพ่นไม่ได้เขาก็จะ พ่นเป็นสีเลอะติดไว้ไม่ได้ตัดดำให้เราแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการจัด fitting แก้มที่ก่อนหน้านี้ตัวขาด้านในหักมานะครับทำให้กันชนปลายกันชนไม่เข้ารูปนะครับ เลยทำให้รถดูไม่ค่อยสวยนั่นเองนะครับ เราก็ทำการซ่อมขายึดแล้วก็ ทำการ ทำให้ใหม่ให้มันสวยนะครับ ตัวชุดแต่งคาร์บอนทั้งหมดที่มานะครับ อย่างฝากระโปรงเห็นเงาๆแบบนี้นะครับ ตอนที่มานี่คือซีดแล้วนะครับ เราทำการเคลือบให้ใหม่นะครับ โดยการทำ double clear นะครับผม ความรู้เรื่อง double clear จะมาแชร์ให้ฟังนะครับ การทำ double clear เนี่ย มันจะเหมาะกับงานคาร์บอนแบบนี้เนี่ยแหละครับ มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้มาเคลือบสีหลาย ๆ ชั้นนะครับ การทำสีเนี่ยจริงๆนะควรทำให้บางที่สุดนะครับ ถ้าอยากได้ความเงาฉ่ำเหมือนเกรด high solid แบบที่เราทำเนี่ย ก็ควรเลือกใช้ของดีแต่แรกนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเอาของที่คุณภาพต่ำแล้วเอามาทำ double clear แล้วหวังว่าจะได้งานระดับเดียวกันนะครับ ไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ หนักรถเปล่าๆครับ แต่คาร์บอนตัวนี้มันไม่เหมือนกัน คาร์บอนมันคือว่าเวลาที่เราพ่นเสร็จรอบแรกเนี่ย มันจะมีหลุมของตัวผ้าคาร์บอน มันทำให้ชิ้นงานอ่ะ เป็นรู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 นะครับ เราก็เลยต้องทำการพ่นทับซ้ำเพื่อให้มันกลบรูพวกนี้ นี่คือการทำ double clear นั่นเองนะครับผม เสร็จออกมาก็จะเรียบแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราพ่นกันเที่ยวเดียวเนี่ย มันจะเห็นเป็นหลุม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 เหมือนเข็มเข็มทิ่มมาเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่คือประโยชน์ของ double clear ที่เราเอามาใช้ครับ ส่วนสีเงาไม่เงาฉ่ำไม่ฉ่ำอยู่ที่ของครับ อย่าไปใช้ double clear เพื่อที่จะมาคาดหวังว่าจะได้งานที่ฉ่ำและหนาเหมือนงานเรานะครับ มันได้ผลเสียมากกว่าผลดีครับเพราะรถคุณจะหนักครับ แล้วก็พ่นหลาย ๆ เที่ยวมาก ๆ มันก็จะร่อนด้วยครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับ จะได้ไม่ไปทำกันแบบผิด ๆ อีกนะครับผม แล้วตัวชิ้นงานคาร์บอนของเราถ้าเกิดลูกค้าดูเนี่ยเราทำ double clear ให้เนี่ย ชิ้นงานจะเรียบหมดเลยนะครับจะไม่มีปัญหาเรื่องหลุมเรื่องบ่อนะครับ ในขณะที่ตัวรถเนี่ยก็เรียบสนิทเหมือนกันนะครับ โดยที่ไม่ได้ทำ double clear แต่เราเลือกใช้แลกเกอร์คุณภาพสูงของนกแก้วนะครับ เกรด high solid ลงให้นะครับ มันก็เลยออกมาสวยแบบนี้ รถคันนี้ยังไม่ได้เคลือบแก้วนะครับ เพื่อนๆหลายคนเห็นเนี่ยอาจจะมองว่าโอ้ยรถเงาแบบนี้คือเคลือบแก้วมาแล้ว นั่นมันคือที่อื่นครับ shellcolor เงาแบบนี้ตั้งแต่ยังไม่เคลือบแก้วครับ แต่ถ้าเกิดสมมติลูกค้าจะไปเคลือบแก้วเพิ่มเนี่ย มันก็จะไม่ได้เงากว่านี้เท่าไหร่ครับ ความเงามันจะพอๆกันนี่แหละ แต่ก็ยังอยากให้เคลือบอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะปกป้องรถจากพวกขี้นกและมลภาวะ แล้วก็ทำให้ล้างรถง่ายนะครับ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวลูกค้าเขาคงเอาไปเคลือบเพิ่มที่หลังนะครับผม ตอนนี้เขาก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนที่รายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้จะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีในฝาถังน้ำมันนะครับ ที่ตอนแรกมานี่จะเบี้ยวเลยนะครับ นี่เราทำการแก้ไขให้ใหม่นะครับ รายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆแบบนี้เราก็ให้ความใส่ใจนะครับ รวมถึงตะแกรงตรงนี้นะครับ ซึ่งถอดไม่ได้นะครับ แต่ผมก็หาทางพ่นให้จนได้นะครับ ในขณะที่อู่เก่าเนี่ยไม่ทำอะไรให้เลยนะครับพ่นสีฟ้าใส่มาก็เป็นสีฟ้าทั้งหมดนะครับพ่นสีส้มใส่มาก็เป็นสีส้มทั้งหมดนะครับ จะไม่มีการตัดดำให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว diffuser หลังนะครับ ชิ้นงานที่ทำมาเนี่ย มันถ้าเกิดใช้เป็นขันน็อตเปล่าๆเนี่ย มันจะไม่ได้แนบสนิทกับตัวรถแบบนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็คือว่าเราต้องใช้ซิลิโคนช่วยเพื่อเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จออกมาก็แนบดีครับ แต่ก็ต้องใช้ซิลิโคนช่วยนั่นเองนะครับ ก็ตามหลักแล้วปกติผมจะไม่ค่อยใช้ซิลิโคน แต่ว่าเคสนี้จำเป็นครับ ก็ต้องใช้แต่ว่าใช้แบบเรียบร้อยให้นะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้ส่วนความเรียบร้อยของงานเนี่ย ผมส่องให้ดูใกล้ขนาดเนี้ยเพื่ออยากจะให้มั่นใจว่างานร้าน shellcolor เนี่ยครับ ไม่ได้เป็นงานสวย100 เมตรเหมือนที่อื่นนะครับ เราจัดให้สวยยันซอกครับ งาน shellcolor สวยทุกจุดครับ เพราะเราตั้งใจทำให้ลูกค้าจริง ๆ นะครับ ของเก่ามาจะเป็นรอยกดทับตรงนี้ก็ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับเนี่ยนะสวยยันซอกตามคอนเซปต์ร้านไหมครับน็อตเนิร์ทุกตัวนะครับ เราเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับ ไม่มีสีเลอะมากวนใจนะครับผม จากประสบการณ์ที่เราทำงานละเอียดมาเยอะนะครับ ก็ได้ลูกค้านี่แหละครับ เป็นผู้สอนเราให้เป็นคนละเอียดแบบนี้นะครับ ก็เลยจะได้งานแบบนี้นั่นเองครับ ของถอดพ่นทุกชิ้นดูได้นะครับ สวยทุกขอบนะครับ เพราะเราถอดพ่นหมดเลยนั่นเองนะครับผม ก็หวังว่าจะถูกใจกันครับ แล้วก็ภูมิใจนำเสนอด้านในนะครับ ภายในตอนที่มานี่เลอะสีเลอะอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เราทำการเก็บให้ทั้งหมดนะครับ ดูซอกนะครับ ที่ตอนแรกพ่นมาไม่พ่นไม่ทั่วด้านในนะครับ เนี่ย ผมถอดออกมารื้อพ่นเนี่ย นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นตั้งแต่แรกครับ ลูกค้าเขาบอกมา เพราะว่าเนี่ยถ้าได้งานแบบเนี้ยแต่แรกก็จบไปแล้วนะครับ แล้วเนี่ยตัวน็อตนะครับ ของเดิมขันเกลียวปล่อยมา เราก็ทำเป็นน็อตฝังตัวเมียไว้ข้างในเอาไว้ขันง่าย ๆเลยนะครับ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ ไม่มีปัญหาว่าถอดเข้าถอดออกบ่อยๆ แล้วรูมันจะกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้วทำให้มันหลวมเหมือนของเดิมนะครับ อันนี้เราทำการทำให้เป็นมาตรฐานให้นะครับ แล้วก็ตัวที่รองพื้นตรงนี้ตอนแรกมานี่เป็นสีเลอะเต็มเลยนะครับ เราทำการพ่นให้ใหม่นะครับ แล้วคิ้วยางพวกนี้ก็เช่นกันนะครับ ตอนมานี่เลอะไปหมดนะครับ คุณดูครับ ความละเอียดของเราเราทำให้ลูกค้าของเราเนี่ย ละเอียดแค่ไหนนะครับ เพราะเรารู้คุณรักรถคุณถึงมาหาเรานะครับ เราก็เลยตั้งใจทำให้ แล้วดูยางข้างบนครับ ตอนแรกมาเป็นเส้นมาม่าเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าอู่เก่าเนี่ยไม่ยอมถอดกระจกทำงานนะครับ แล้วก็ทำให้ไปแงะตรงนี้ขึ้นเพื่อพ่นสีแล้วมันก็เลยเป็นหยิกหยักหยิกหยักดูน่าเกลียดนะครับ สุดท้ายลูกค้าก็เลยต้องไปซื้อคิ้วยางมาให้เราใหม่เพื่อมาเปลี่ยนนะครับผม เราก็ทำการถอดกระจกออกแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คุณดูสิครับงานที่มันไม่มีปัญหาเรื่องยางยึกยักเนี่ย มันสวยงามแค่ไหน ถ้าอยากได้แบบเนี้ยทำตอนทำสีทุกครั้งนะครับถอดกระจกหน้าด้วยนะครับ แล้วก็จะได้งานที่ดีแบบนี้ครับผม นี่คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราแตกต่างจากอู่ทั่วไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของภายในลูกค้าหลายท่านที่ขับรถแพงๆมากๆ อย่างพวกรถซุปเปอร์คาร์รถพอร์ชเนี่ย คงจะสงสัยว่ามาทำอู่สีเนี่ย กลับไปภายในฉันจะเละไหมนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นก็ไม่แน่นะครับ แต่อู่ shellcolor เราอย่างที่บอกคือเราผ่านงานลูกค้าเนี้ยบมาเยอะนะครับ เราจะรู้เลยครับว่าลูกค้าเขาให้การความสำคัญอะไรบ้างนะครับ คุณดูผมเก็บงาน แทบจะ detailing อยู่แล้วนะครับ เนี่ยฮะดูได้เลยครับ ไม่มีสีไม่มีอะไรติดรถแน่นอนนะครับผมก็ ถ่ายกันให้ดูแบบละเอียดแบบเนี้ยนะครับ ก็หวังว่าจะเชื่อมั่นเชื่อใจกันนะครับ เพราะว่าผมเข้าใจว่าลูกค้าสมัยนี้อะครับ เจอหลอกมาเยอะ ดังนั้น เวลาที่มาดูคอนเทนต์อะไรลักษณะเนี้ยก็จะไม่ค่อยเชื่อนะครับ ก็อยากให้เชื่อเถอะครับว่าอู่ของ shellcolor เนี่ย คุณมาทำที่เราคุณจะได้งานที่ดีจริงๆนะครับ เราก็ไม่ได้บอกว่าเราเก่งที่สุด ในประเทศนี้นะครับ แต่ผมอยากจะบอกแค่ว่าเราตั้งใจที่สุดนะครับ แล้วก็ทำงานอย่างสุดความสามารถในความสามารถของเรานะครับ อะไรที่ดีเราก็ทำให้ลูกค้าทั้งหมด ก็หวังว่าจะถูกใจกันครับ เดี๋ยววันนี้เราส่งงานกันแค่นี้ครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ